ดีนะจ้ามันเนยไม่ตายกะพัดเนื้อใ <c oughs> ส่อบรอกโคลีเนาะจ้ะเนาะเราก็ใส่ผงทั่กุกลงไปแล้วก็จะกินกับข้าวเจ้าจ้ะาจาข้าวสวยน้องพี่น้องค่ะกับแลูกๆโอเคค่ะสวัสดีเด้อค่ะ,คะพี่น้องสุขสุขน้องแคทชอปเอ่อในไม่มีน้องแคทชอปจ้า ไม่เวียงกินข้าวเจ้าไม่อินเตอคอเสต้มุงแบบแชชแชจักหน่อยพี่น้องเป็นข้าวไม่ <the> แต่ต้องใส่น้ำได้ไหนลีน่าแมวเแค่เจ็น่าดืจ่าม่มาอีข้าวบเวสีไงรอกคลีแมนวินเหรอนีน่าเอ็งแคอินเตรกกี้มอรนยไงแชดแฟช ตักกช็อตอยูนี่อันก็เด่นสวัสดไหนไหนโอเคเด้๋ว่าดลูกดูโมเสกบลัวซ่าแมนวินมันสีดาบปากได้นั่นอัะนี้ลูก ก <c oughs> ันจ้ะนดีนะจ๊ะน้อกิน <c oughs> รสชาติโอริจินอลเลยพี่น,อน้อ <c> ง <oughs> บดใส่พริกใส่หยันค่อยกินน้ำลูกเราจะเ <c oughs> มื่อย ล้วเมียช็อปมามุสแต่ริสอักษรนี่นะเดี๋ยวยังมาให้แม่อีกเนาะแม่เอ็งเอาบลกอกลีมาให้แม่ไากินจับพี่น้องเจ็บคอเจ็บข้อเจ็บคิ้งเจ็บเนื้อเจ็บตัวพี่เนาะเอียวตัดกัด อร่อยไหมลูกนี่นะ่อันกใจดีถ้าฮุ้เขาแบบผสนมน้ำไลยๆพี่น้องเห็ด <c oughs> เป็นก็จังกับต้นมนี่ล่ะเขาแช่แช่เล็กน้อยกินโย่ <c oughs> Det? Du får blåsa. Mamma. Mm. Han sliter med ingenting. Nei. Han bare spiser. นี่น่าเก๋จริงเลยมี่มิ้งก็เก๋เก๋น่นาอันใจอีสอืมเร็ยบร้อจย่าชนิดกินคำเลยทั้งคำชายทั้งคำขอ,ขอพี่น้งนนองแม่มิ้งถนัดทั้งสองข่า

นาดุ๊กติจังเลยลูกนี่น่าชอบเพิเยอะแยะอืมันเดียรดีแต่ว่ามโนต้องคอยก่อนนะลูกนะไม่วว่าป็นหอมเมียริสอ่าจะฟอรนินทำไเ้ยนหามเห็นฟอร์นิาเดี๋ยวว่ามโนลูกนะจะฟึ่งกิิ่น้ะลูกเด้อแม่เป้าให้ยวนเรเดมอยวนเรเดมอกเเดม

Mama, jag äter mina bilar. Mama,

ยคแซบยูจ้าแซบยูค่ะเช้าสวัสดีปีใหม่เด้อไม่นานอีกไม่นานก็ปีใหม่แล้วยอมมามายอมมามาไปบาจ้าเด็กน้อยเขากินหลังไม่เนาะจัดเนาะไม่ต่ายไปกินยาชาวยายลูกกินน้ำจากพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย